ครับท่านผู้ชมครับผมจูนนะครับอยู่ช่องที่ดินวิวสวยวิวภูเขาล้อมรอบนะครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับตอนนี้ฝนตกนะครับผมก็อาจจะพามาดูบ้านพร้อมที่ดินนะครับในพื้นที่1ไร่นะครับผม ที่เห็นรถลือสีกำแพงสีม่วงๆตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ภาพไม่นิ่งก็ขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากว่าถือกลางร่มหนึ่งมือแล้วก็ ถ่ายภาพหนึ่งมือนะฮะฝนตกครับ นี่นะฮะตรงนี้ที่ผมซูมนี่ก็คือ เป็นถนนเส้นหลักนะครับก็คือถนน333ที่รถวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ บ้านและที่ดินของเรานะครับก็จะห่างถนน333เนี่ยอยู่ที่ประมาณเต็มที่ไม่ถึง100 เมตรนะครับประมาณ80 เมตรนะครับเนี่ยที่รถวิ่งอยู่ตรงนี้ก็คือถนน333เส้นใหญ่นะครับเส้นหลัก และนี่ก็คือแปลงที่ดินแล้วก็บ้านนะครับที่ นำเสนอท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับผม แปลงที่ดินของเราตรงนี้นะครับเขาได้ทำการล้อมรั้วขอบเขตกันไว้แบบชัดเจนนะครับ ในอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ตรงนี้นี่ก็เป็นเพื่อนบ้านนะครับ ภายในแปลงเขาก็ปลูกพวก พืชผักสวนครัวนะครับผมไว้กิน อย่างบ้านนี้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยฮะก็ ในพื้นที่1ไร่นะครับก็ดูเป็น พื้นที่กว้างเพราะอะไรรู้ไหมครับมันเป็นสี่เหลี่ยม จัตุรัสนะครับผมก็ อาจจะมองเป็นพื้นที่กว้างมากนะครับ มีพื้นที่ใช้สอยอีกเยอะนะครับสำหรับพื้นที่ตรงนี้ แล้วบ้านนี้นะครับก็เพิ่งปลูกเสร็จ ใหม่ๆเลยนะครับผมก็ตรงนี้เขาก็ไม่ได้อยู่ตรงที่นี้นะครับก็ อยากจะบอกขายต่อนะครับผมตรงนี้ นี่นะครับขอบเขตแนวรั้วเขาชัดเจนนะครับผม นี่นะ ไฟฟ้าประปาเดินเข้าเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วพร้อมใช้งานหิ้วกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยนะครับตรงนี้นะฮะ ถนนเข้าออกสะดวกนะครับผม และที่สำคัญนะครับก็อยู่ในแหล่งชุมชนแล้วก็อยู่ใน แหล่งที่เจริญนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดู ภายในบ้านนะครับผมว่ามีห้องนอนกี่ห้องน้ำนะครับผม ครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูในฝั่งทางรอบๆตัวบ้านก่อนนะครับแล้วผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูภายในบ้านนะครับ รอบๆตัวบ้านนะครับตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถไว้ ได้ประมาณ1คันเต็มๆเลยนะครับตรงนี้ แล้วฝั่ง ขอบบ้านนะครับเขาก็จะปลูกพวก พืชผักสวนครัวไว้นะครับพวกผลไม้นะครับมีเกือบทุกชนิดเหมือนกันนะครับ กระท้อน มะพร้าวมะม่วง น้อยนาแต่ผมยังไม่เห็นต้นทุเรียนนะครับเนี่ยแต่เห็นอยู่แวบๆอยู่ว่ามีต้นทุเรียนอยู่ ขนมมีหมดนะครับ มีปลูกไผ่กินด้วย นี่นะครับ บ้านเพิ่งสร้างเสร็จใหม่นะครับราคาที่ดินโซนนี้เป็นโซนนิยมนะครับราคาที่ดินโซนนี้จะค่อนข้างแพงนะครับตรงนี้ เป็น อยู่ในแหล่งของคน เหมือนคนที่กรุงเทพเขานิยมมาอยู่กันนะครับตรงนี้ นี่ฮะฝั่งตรงกันข้ามนี่ก็เป็นของคน รถสีขาวๆนี่ก็เขากำลังจะมาตั้งบ้านนะครับเนี่ย ตรงนี้เขาก็เป็นของคนกรุงเทพเขาก็จะมา ทำที่พักอาศัย เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปดูภายในบ้านนะครับ บ้านเพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆนะครับผมอันนี้ก็คือสร้างเสร็จใหม่ๆเลย นี่นะครับ อันนี้จะเป็น บ้าน2ห้องนอนนะครับ2ห้องนอน1ห้องน้ำนะครับ ภายในห้องตรงนี้ เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยก็คือเฟอร์นิเจอร์ยังไม่ได้ติดนะครับแอร์นะครับผมแอร์ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ติดแต่ ไฟเดินไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม นี่นะครับ และอีกหนึ่งห้องนะครับผมหนึ่งห้องนี้ก็คือเขาทำโทนสีกันคนละโทนนะครับผมในฝั่งห้องนี้ จะเป็นล็อบอีกอย่างหนึ่งนะครับผมอันนี้ ฝั่งนี้จะเป็นพื้นสีแบบสะอาดเรียบง่ายนะฮะ ถ้าผมคาดการไม่ผิดนะครับห้องกว้างน่าจะ ประมาณ5x3 หรือ 4x3 ประมาณนี้แหละครับผม อันนี้นะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมบ้านหลังนี้แล้วก็ จะมีห้องน้ำติดสุขภัณฑ์ไว้เป็นที่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม นี่นะฮะ แล้วก็ภายในตัวบ้านนะครับท่านผู้ชมนี่ก็ จะเป็นซิงค์ห้องครัวเล็กๆนะครับผมตรงนี้เฟอร์นิเจอร์ตรงนี้ก็ยังไม่ได้มาเสริมนะครับผมเพราะปกติแล้วจะมีโต๊ะทานข้าวหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับผมนี่ฮะ เป็นบ้านชั้นเดียวก็เป็นบ้านเพิ่งกำลังสร้างเสร็จใหม่ๆนะครับผม ทางด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะครับก็คือตรงนี้เขาก็จะมี สระน้ำลูกเล็กๆไว้ให้นะครับไว้เลี้ยงปลานะครับนี่นะ ทางเจ้าของเดิมเขาก็อาจจะมีการปล่อยปลาไว้พวกปลานิลปลาทับทิมอะไรอย่างเงี้ยฮะนี่นะครับแต่เขาไม่ได้ปล่อยเยอะครับผม นี่เป็นบ่อลูกเล็กๆนะครับที่ เอาไว้เลี้ยงปลากินเนี่ยนะฮะ ปลาเยอะเลยนะครับเนี่ยขยุกขยิกอยู่ตรงนี้มองเห็นอยู่ นี่นะฮะ ก็ เป็นการจัดพื้นที่ของภายใน พื้นที่1ไร่ได้สมดุลมากๆเลยนะครับผมพื้นที่1ไร่เนี่ย สามารถจัดระบบได้ขนาดนี้ถือว่าสวยเลยนะครับผมด้านหลังก็มีแนวกำแพงไว้ เป็นที่เรียบร้อย ชัดเจนมากๆนะครับ แล้วก็พื้นที่ข้างบ้านทั้งฝั่งนู้นฝั่งนี้นะครับผมก็ยัง สามารถปลูกอะไรเพิ่มเติมได้เยอะครับเนี่ยดูดิยังมีพื้นที่ว่างที่จะ ให้ทำประโยชน์อีกเยอะแยะมากมายเลย นี่นะฮะตอนนี้เขาก็ปลูกมะขามเทศไว้ พวกมะม่วงพวกมะพร้าวเราก็ มาต่อเติมนะครับผม ก็มาต่อเติมได้อีกเยอะแยะมากมาย นี่นะฮะ และที่สำคัญนะครับผมอยู่ ใกล้ถนนหลักตองสามซะด้วยดีครับเนี่ย ก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับราคานี้ เพราะว่าพื้นที่โซนนี้เป็นพื้นที่ราคาโซนนิยมนะครับเป็นพื้นที่ที่ ราคาแพง เพราะส่วนมากนะครับข้างนอกที่จัดกันไว้ก็ราคาเกือบล้านต่อไร่นะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับนี่นะฮะ สวยงามภายในพื้นที่ ภายในพื้นที่1ไร่นะครับผม นี่นะ นี่นะครับภายในพื้นที่1ไร่นะครับ อันนี้ก็ของ อีกเจ้าหนึ่งของคนกรุงเทพเขากำลังพัฒนาที่จะมา อยู่ที่อำเภอบ้านไร่ของเรานะครับ ครับยังไงก็ฝากบ้าน พร้อมที่ดินหลังนี้ไว้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็ทำหน้าที่สื่อสารให้ท่านผู้ชม ได้ดูนะครับผมก็ ชอบยังไงหรือไม่ชอบหรือจะอยากมาดูพื้นที่จริงก็ยินดีครับผม สามารถโทรดัดได้ตาม เบอร์โทรด้านบนนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมครับสวัสดีนะครับผม